ผู้ใดที่กำลังตกงานอยู่นะคะ อยากมีรายได้เข้าบ้านอีกทางนะคะ ฟังคลิปนี้จ้า บ่มีเงินทุนบ่เป็นปัญหาจ้ะพี่น้อง โอเค สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พี่ญาญ่านะคะ จากประเทศอังกฤษค่ะ เป็นเจ้าของร้านเล็บอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็พี่ญาญ่าก็ทำระบบ ที เอส ดับเบิลยู ตอนนี้นะคะ ระบบ ที เอส ดับเบิลยู ของเรานะคะ คือทำระบบใหม่เปลี่ยนแปลง อุ้ยพี่น้อง เปลี่ยนแปลงแล้วตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นเพราะว่าสร้างรายได้นะคะ แม้แต่คนที่ไม่มีเงิน บ่มีเงินสักบาทกับพี่น้อง มีเงินศูนย์บาทนะคะ แต่ว่ามีใจก็สามารถที่จะทำระบบนี้ได้นะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ มองหาว่าเฮ้ยจะทำรายได้อะไร แต่ว่าไม่มีเงินนะตกงานอยู่ เป็นแม่บ้านอยู่บ้าน เป็นแม่บ้านต่างแดน เฮ็ดเฮ็ดบ่บ่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดงาน เลี้ยงหลานอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านซื่อๆสิก็มีนะคะ สามารถที่จะมีรายได้กับระบบของเฮา เพราะว่าระบบ ที เอส ดับเบิลยู นะคะ เราเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่คนไม่มีทุนก็สามารถที่จะเข้ามามีรายได้กับเราได้ ซึ่งเราเรียกว่าระบบ Extra จ้ะทุกคนค่ะ เออ รายได้จากระบบ ที เอส ดับเบิลยู มาจากไสกับพี่น้อง มาจากไส มาจากสามทางกับพี่น้อง หนึ่งเลย รายได้จากการขายปลีกนะคะ ขายปลีกนะคะ ได้กำไรนะ สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วแต่เรทราคาของที่เราสมัครเข้ามานะคะ ซื้อสินค้ามาหนึ่งชิ้นอย่างเงี้ยเราก็ได้กำไรไปเลย เวลาที่เราขายนะคะ อย่างถ้าเราซื้อน้ำกาแฟมา สามร้อยเก้าสิบ บาทอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราก็ได้ตามเรทของเรานะคะ อย่างพี่ญาญ่าก็ได้ตามเรทพี่ญาญ่านะ คือเราก็จะได้ร้อยกว่าบาท หรือแล้วแต่สินค้าที่เรานะคะ ที่เรานะคะต้องการหรือที่เราขายนะคะ อย่างเรานะคะต้องการขายสินค้าตัวไหนเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูในระบบได้นะคะ ทุกคนค่ะนะคะ แล้วก็สองเลยเงินรายได้มาจากเงินเร็วค่ะทุกคนค่ะ รายได้มาจากเงินเร็วนะคะ คือรายได้จากการขายส่งค่ะพี่น้องคะนะคะ รายได้จากการขายส่งนะคะ คือถ้ามีทีมงานนะ ทีมงานของเราอัพตำแหน่งนะคะ ตั้งแต่ small ตั้งแต่ small นะคะ จนถึง business owner นะคะ ระบบในนะคะ ที เอส ดับเบิลยู มีตำแหน่งนะคะ มี small นะคะ small medium large นะคะ วี ไอ พี super วี ไอ พี นะคะ แล้วก็ระบบนะ เอ้ย แล้วก็ business owner ค่ะทุกคนคะนะคะ และสามเราได้เงินมาจากนะ มาจากการแนะนำทีม คือโบนัสขยายทีมนะทุกคนคะนะ โบนัสขยายทีมนี้จะได้ วี ไอ พี ถึง Business Owner คือนะคะ วี ไอ พี ได้ ห้า ชั้นลึกนะคะ Super วี ไอ พี ได้ หก ชั้นลึก แล้วก็ Business Owner ได้ เจ็ด ชั้นลึกค่ะทุกคนคะนี่เลยค่ะนะคะ T. Harv Eker นะคะ T. Harv Eker บอกว่านะคะเงินสี่ด้านงานสี่ประเภทนะคะเงินสี่ด้านงานสี่ประเภทคือแบบไหนนะคะเงินสี่ด้านงานสี่ประเภทก็จะมีนะคะมี ลักษณะก็คือจะมี E เลยค่ะมีฝั่ง E แล้วก็ฝั่ง S ฝั่ง E แล้วก็ฝั่ง S พี่ญาญ่ามีตัวอย่างนะฝั่ง E แล้วก็ฝั่ง S นะคะ E นี่ก็คือ employee นะคะก็คือลูกจ้างทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจรัฐบาลนะคะหรือลูกจ้างรัฐบาลหรือลูกจ้างนะคะลูกจ้างต่างๆเลยนะคะอันนี้คือทำแล้วไม่รวยเพราะว่าเงินเดือนเพดานจำกัดนะคะคือได้อย่างบางคนได้เดือนละ สองหมื่นห้าพัน ก็ สองหมื่นห้าพัน ตลอดอย่างนี้ค่ะขึ้นก็ขึ้นไม่เยอะนะคะก็คือถ้าเป็นลูกจ้างฝั่ง E นะ active income เนี่ยคือไม่รวยค่ะนะคะหยุดไม่ได้หยุดทำไม่ได้ไม่รวยค่ะนะคะแล้วก็ S ฝั่ง S นะคะ S ก็จะเป็น self employee นะคะก็คือเจ้าของธุรกิจทั้งหมดทั้งหลายเลยร้านค้าร้านนวดร้านเสริมสวยร้านเล็บร้านทำผมนะคะคือ คือหรือพ่อและพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นเจ้านายตัวเองเนี่ยนะคะก็คืออันนี้มีโอกาสรวยอันนี้รวยได้ค่ะแต่ว่าหยุดไม่ได้นี่คือฝั่งฝั่งนะคะฝั่ง active income นะคะที่ เงินสี่ด้านงานสี่ประเภทนะคะก็คือฝั่ง E กับฝั่ง S เนี่ยนะคะเป็นลูกจ้างเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยนะคะจะเป็นจะเป็น active income ก็คือไม่สามารถหยุดได้นะคะหยุดเงินก็หยุดค่ะอย่างพี่ญาญ่าเป็นเจ้าของร้านเล็บพี่ญาญ่าหยุดทำเล็บเงินก็หยุดไหลนะคะเงินก็หยุดเข้านะคะเจ็บป่วยบ่ได้กับพี่น้องเจ็บป่วยบ่ได้ไปเที่ยวเงินกับบ่เข้าค่ะพี่น้องไปเที่ยวเงินกับบ่เข้าอยู่ฝั่งนี้พี่ญาญ่าอยู่ฝั่งนี้ เป็นอย่างพี่ญาญ่าถึงเหตุให้เจ้าของมาออนไลน์เพื่อต้องการที่จะมาอยู่ฝั่งนี้ค่ะพี่น้องคือเหตุระบบที่ เอส ดับเบิลยู นะคะ แล้วก็ฝั่งนะฝั่งนี้ฝั่ง passive นะ passive income ก็จะมี B business owner นะคะเจ้าของระบบค่ะเจ้าของระบบคือสร้างระบบขึ้นมาเองนะคะอย่างเช่นครูสิตาแล้วก็คุณเพลิร์นนะคะสร้างระบบขึ้นมาเองนะคะหรือซื้อระบบมาหรือจะเป็นเครือข่ายต่างๆนะเครือข่ายนะคะเครือข่ายต่างๆอันนี้นะคะรวยแล้วสามารถที่จะหยุดได้เพราะว่าเขามีระบบทำงานให้ระบบทำงานให้ก็จะมีเงินเข้าตลอดนะคะแล้วก็ I นะฝั่ง I นี่ก็คือ investor นะคะก็คือเกี่ยวกับพันธบัตรเงินพวกเงินฝากนะคะพวกระบบสร้างเงินเงินต่อเงินเงินสร้างเงินนะคะพวกนี้ต้องรวยมากๆนะคะมีเป็นร้อยล้านก่อนก็หยุดได้นี่คือฝั่ง income นะคะฝั่ง passive income นะคะที่นะคะ ที่เอ่อที่ Harv Eker พูดไว้นะเงินสี่ด้านงานสี่ประเภทนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาตัวเราเข้ามาอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งขวานี่ค่ะถ้าฝั่งนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยนะคะหยุด หยุดทำงานเงินก็ไม่เข้าแต่ถ้าฝั่งนี้นะคะ
มันไป
หยุดได้ค่ะพี่น้องแมวไปเที่ยวรอบโลกไปเที่ยวไซก็หยุดได้ค่ะเพราะว่ามีระบบทำงานให้มีระบบช่วยทำงานนี่ไงคะถึง คนที่เขานะคะมองเห็นโอกาสเขาก็จะรู้ว่าเขาถ้ามาอยู่ฝั่งนี้คือรวยได้แต่ฝั่งเนี้ยเป็นลูกจ้างยังไงเราก็ไม่รวยค่ะเป็นเจ้าของธุรกิจรวยได้ค่ะแต่ไม่สามารถหยุดได้นะคะ อย่างพี่ญาญ่าเนี่ยนะคะมีค่ะมีรายได้มีเงินนะแต่ไม่สามารถหยุดได้ป่วยอย่างเงี้ยเงินก็ไม่เข้านี่คือฝั่งนี้นะคะ และนะคะระบบ ที เอส ดับเบิลยู มีแผนช่วยคนที่ไม่มีทุนค่ะทุกคนคะคนที่ไม่มีทุน ก็คือ นะคะระบบ ที เอส ดับเบิลยู เราได้เงินมาจากไหนพี่ญาญ่าเขียนคร่าวๆมาให้ให้ดูนะคะ ได้จากการขายปลีกนะคะการขายปลีกนะได้เงินจากการขายปลีกกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างเรานะคะขายสินค้าหนึ่งชิ้นเราก็ขายได้กำไรหนึ่งร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ตัวเราหนึ่งคนเนี่ยขายสินค้านะคะได้หนึ่งร้อยชิ้นป๊าดขายดีครับพี่น้องขายดีหลายเป็นแม่ค้าแล้วขายดีอุ้ยขายได้ร้อยชิ้นได้กำไรนะคะได้กำไรอยู่ที่เรทของเรานะคะหนึ่งหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทขายดีมากค่ะแต่เมื่อไหร่ที่เราหยุดขายเงินก็จะหยุดทันทีนี่คือการขายปลีกนะคะเงินก็จะหยุดทันทีเงินหยุดเข้ากับพี่น้อง นะหยุดขายเงินก็หยุดเข้านะคะหยุดโพสหยุดขายเงินก็หยุดเข้าขายเก่งขนาดไหนนะถ้าเราหยุดขายเราก็ไม่ได้กำไรนะคะ สองเงินเร็วนะคะ ที เอส ดับเบิลยู ได้เงินมาจากการขายส่งค่ะการขายส่งนะคะคุณแนะนำคนตั้งแต่ small ตั้งแต่ตำแหน่ง small ถึง Business Owner นะคะคุณแนะนำเขาก็มาเขาซื้อสินค้านะคะคุณก็จะได้รับส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการแนะนำทันทีนะคะจากการแนะนำทันทีมันสุดยอดมากกับทุกคนค่ะนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างเรานะคะ ตำแหน่ง small small นี่ก็คือขายสินค้า สามพันห้าร้อย นะคะขายสินค้า สามพันห้าร้อย ขึ้นไปก็จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้ส่วนแบ่งจากนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ เจ็ดร้อย บาทแต่พี่น้องเอ้ย เจ็ดร้อย บาทค่ะ ถ้าเราตัวเราหนึ่งคนเนี่ยนะคะมี small ติดตัวเราหนึ่งร้อยคนเอาหนึ่งร้อยคูณ สามพันห้าร้อย นะคะ คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้เจ็ดหมื่นต่อวันนะคะพี่น้องต่อวันได้นี่อันนี้ต่อต่อวันได้เนี่ย
อยู่ชั้นสองชั้นสองห้อง
นะนี่คือแผนเงินเร็วซึ่งแผนเงินเร็วนะจากระบบ ที เอส ดับเบิลยู จะช่วยตั้งแต่เริ่มคนที่เริ่มไม่มีทุนคือระบบ Extra ค่ะทุกคนค่ะระบบ Extra เข้างานระบบปุ๊บเข้าเรียนรู้ในระบบนะเอาสินค้าไปโพสต์ไปขายเอาสินค้าไปโพสต์เอาลิงก์ไปโพสต์ไปแปะแล้วมีคนซื้อนะคะก็สามารถที่จะขายสินค้านะคะโอนเงินเข้าบริษัทบริษัทส่งให้เลยคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะระบบเป็นเป็น Extra เนี่ย คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะบริษัทส่งให้ส่งสินค้าให้คุณมีหน้าที่แค่เอาสินค้าที่คุณชอบไปโปรโมทนะไปโพสต์เอาแล้วมีคนสั่งซื้อนะคะคุณโอนเงินเข้าบริษัท คุณหากำไรของคุณแล้วคุณโอนเงินเข้าบริษัท บริษัทก็จะจัดส่งให้นะคะคุณโอนเงินเข้าบริษัท คุณให้ที่อยู่นะเขียนที่อยู่เข้าในระบบระบบก็จะส่งของให้คุณทันทีโดยที่คุณไม่ไม่ต้องทำอะไร คือเป็นแบบ dropship กันทุกคนคะ dropship เป็นจังไหนพี่ญาญ่า dropship ก็คือคุณเนี่ยเอาสินค้าในระบบของเรานะคะคุณเข้ามาในระบบคุณเป็น extra แล้วคุณเอาสินค้าของเราเนี่ย ไปโปรโมทแล้วมีคนสนใจซื้อนะคะแล้วมีคนสนใจซื้อ คุณก็สามารถที่จะเอาสวัสดีค่ะ คุณก็สามารถที่จะขายได้นะคะพอคุณโอนเงินเข้าบริษัท บริษัทก็จะส่งของให้กับลูกค้าของคุณ คุณก็ได้กำไรส่วนแบ่งไปเลย แต่ถ้าบางคนนะบางคนอาจจะแบบขี้เกียจคุยกับคนไม่อยากคุยกับคนอย่างเงี้ยคุณเราก็จะมี เราก็จะมีอีกระบบหนึ่งให้คุณนะคะ คุณก็สามารถที่จะเอาลิงก์ไปแปะอ่ามีคนซื้อในลิงก์นั้น คุณก็สามารถที่จะได้กำไรทันทีโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะ คุณไม่ต้องลงทุนสักบาทเลย มันสุดยอดมาก แค่ระบบ Extra เป็นแค่ Extra คุณก็สามารถที่จะทำกำไรได้นะคะ คือถ้าคุณบอกว่าไม่มีทุนสักบาทนะคะ คุณแค่มาทำระบบ Extra นี้คุณก็สามารถที่จะมีเงินมีกำไรเข้ากระเป๋าคุณเล่นๆนะคะ อย่าง Extra นะ ถ้าคุณถ้าคุณเป็น Extra คุณสะสม คุณสะสมการขายของคุณอะนะได้ สามพันห้าร้อย บาทภายใน สอง เดือนก็คือ หกสิบ วันนะภายใน สอง เดือน หกสิบ วันเนี่ยนะคุณก็สามารถที่จะเป็นตำแหน่ง small โดยอัตโนมัติค่ะพี่น้องแมวป้าดมันเลิศมากนะคะเป็นโดยอัตโนมัตินะคะและคุณเป็นตำแหน่ง small นะคุณก็สามารถเข้าระบบนะคุณเป็น extra แล้ว up ตัวเองเป็น small คุณเข้าระบบนะและคุณก็หา extra มา extra หนึ่งร้อย คนติดตัวคุณ ถ้าเขา up เป็น small นะคุณก็จะได้ คุณก็จะได้เนี่ยนะคะหนึ่งร้อยคูณสามพันห้าร้อยคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คุณจะได้รับเงิน เจ็ดหมื่น บาททันทีกับพี่น้องแมวว้าวมากเลย เจ็ดหมื่น บาทค่ะนะคะต่อหนึ่งวันค่ะพี่น้องต่อหนึ่งวันคิดเบิงไม่มีทุนสักบาทเลิศขนาดไหน ได้เงิน เจ็ดหมื่น เข้ากระเป๋านะเนาะเนาะไปกิน นี่คือนะคะเราเป็นระบบที่ช่วยเหลือคนตั้งแต่ไม่มีทุนสักบาท มีทุนศูนย์บาทค่ะพี่น้องนะคะพอมีเงินจักบาทก็เขาไม่เหตุใดนะคะใครที่สนใจก็สามารถ inbox มาสอบถามได้ พี่ญาญ่ายินดีแนะนำง่ายมากค่ะนะคะเรามีนะเรามีให้ให้ คนที่ทำออนไลน์ไม่เป็น copy copy เอาไปวางนะคะแล้วก็ใส่ลิงก์ของคุณอุ้ยทำให้ทุกอย่างเลยค่ะคุณไม่ต้องคิดแคปชั่นอะไรเลยคุณแค่ copy ไปวางมีคนซื้อสินค้ากับคุณคุณก็รับกำไรไปทันทีอุ้ยเลิศบอค่ะพี่น้องเลิศเนาะเลิศเลยบ่มีเงินบ่มีทุนกะมีเงินเข้ากระเป๋ายิ่งคุณขยันแนะนำคนเท่าไหร่คุณจะได้เงินเงินเร็วเนี่ยมากขึ้นเลยยิ่งขยันยิ่งขยันแนะนำคนมากเท่าไหร่นะคะคุณก็จะได้เงินเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเข้ากระเป๋าคุณทันทีนะพรุ่งนี้พี่ญาญ่าจะมานะคะพรุ่งนี้พี่ญาญ่าจะมาแนะนำเงินนานนะเงินนานจากการสร้างทีมนะเราสร้างทีมแล้วเราจะได้เงินนะเงินนานก็คือมันจะเป็นเงิน passive income ให้กับเรานะจะอยู่ฝั่งนี้เลยนะคะจะอยู่ฝั่งนี้เลยนะคะฝั่ง passive income นะ business owner เจ้าของธุรกิจเจ้าของระบบนะคะ ที เอส ดับเบิลยู คุณเข้ามาคุณเข้ามานะคะคุณก็เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มระดับโลกได้นะคะไม่มีทุนสักบาทเริ่มจาก Extra คุณก็สามารถที่จะสร้าง สร้างรายได้นะคะทำให้ตัวเอง สามพันห้าร้อย พี่น้อง สามพันห้าร้อย บาทง่ายมากขายวันเดียวก็ได้บางคนนะสองเดือนเนี่ยขาย สามพันห้าร้อย นี่ก็ขายได้ค่ะทุกคนค่ะนะมันง่ายมากการที่เราจะมีรายได้นะคะพี่ญาญ่าแนะนำเลยนะคะเริ่มจาก small นะคะถ้าเรามีทุนเราก็เริ่มที่มันจะสามารถทำให้เรามีรายได้มากขึ้นได้แต่ถ้าเราไม่มีทุนสักบาทเลยนะตกงานเป็นแม่บ้านอยู่บ้านซื่อๆแนะนำนะคะ ทำ extra แล้วก็สะสมยอดเรามีสะสมให้สองเดือนกับพี่น้องนะคะสองเดือนนะคะก็หกสิบวันจ้ะทุกคนค่ะนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ญาญ่ามาแนะนำนะคะว่าเงินนานที่จะทำให้เราเป็น เอ่อ passive income นะคะเงินนี้จะสามารถทำให้เรามีอนาคตที่ดีได้อย่างไรนะคะเป็นข้อสามในระบบ ที เอส ดับเบิลยู ที่เราจะรับรายได้รับกำไรนะคะนะคะรายได้ที่ที่หนึ่งก็คือรายได้ขายปลีกนะคะ สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ที่สองเงินเร็วขายส่งนะคะเราถ้ามีทีมอัพตำแหน่งนะขึ้นไปเนี่ยเราก็จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจากตำแหน่งของเขานะคะแล้วก็สามเงินนานก็คือโบนัสจากการสร้างทีมขยายทีมยิ่งมีทีมมากเราก็จะมีนะมีรายได้มากขึ้นเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้พี่ญาญ่าลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้จ้าไปแล้วค่ะ